นี่ครับบรรยากาศนะครับ สดตรงเลยครับ จากเมืองมหาสารคามนะครับ มวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามครับ วันนี้นัดสุดพิเศษสุดยิ่งใหญ่เลยครับ นัดฉลองอุโบสถ ไม้ตะเคียนทอง วัดป่าวังน้ำเย็นครับ วันนี้ท่านผู้กองรันสารคาม ร่วมกับคุณปอเปียวกสิน คุณเนชอโชคเจริญ เก้าสิบแปด นะ และที่สำคัญเลยครับ ท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวานิชนะครับ ท่านประธานในพิธีในงานใหญ่ในวันนี้กราบขอบพระคุณทุกๆท่านเลยครับ นี่ครับ ยกแรกของคู่เอกครับ คู่เอกฝ่ายแดงชูเจริญดาบรันสารคามครับ ฝ่ายน้ำเงินกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ปอนด์ ดูประวัติของทั้งคู่นะครับ ฝ่ายแดงชูเจริญดาบรันสารคามครับ นายธนวัฒน์กองเพชร ยี่สิบเก้า ปีจากมหาสารคามครับ ดีกรีนี่โอ้โหแชมเปี้ยนมวยรอบแชมเปี้ยนหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ลุมพินีแชมป์หนึ่งร้อยสี่สิบ ปอนด์เวทีมวยวิกหมอชิดโอ้แชมป์ท็อปคิงแชมป์ ทู โฟร์ ยู นี่ครับมาหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนท่านเดียวกันเลยครับท่านร้อยตำรวจเอกนิรันดร์ยศพล ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยดาบรันสารคามครับ เก้าสิบสี่ ครั้งชนะ เจ็ดสิบสอง แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ หนึ่ง ฝ่ายน้ำเงินครับทีมเยือนกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับนายอันหนึ่งนะครับ คัสมาลศรีนะครับ สามสิบ ปีจากหนองบัวลำพูหัวหน้าคณะผู้จัดการผู้สนับสนุนครับท่านเดียวกันเลยครับหนุ่มโบ๊ทคุณณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์ซ้อมอยู่เพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ หนึ่งร้อยสี่สิบ ครั้งชนะ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็แพ้ ยี่สิบสอง ครั้งครับ
เอาละครับคู่แรกนี่มาดูกันนะครับชูเจริญรูปร่างได้เปรียบนะครับขวากับขวานะครับเดินขยับเข้าหา ดูว่ากัปปิตันเองก็ไม่ตกใจนะครับเก๋าเกมอยู่แล้วนะครับมีเตะขาต่อยหมัดนี่คอยสกัดเอาไว้ชูเจริญก็ค่อยขยับเข้าไปนะครับมีแข้งขวายาวๆเหมือนกันครับ
คู่มวยที่ดีที่สุดอีกคู่หนึ่งเลยครับในรุ่นยักษ์นะครับหนึ่งร้อยสี่สิบสองปอนด์ครับ มวยในรุ่นนี้ก็มีไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าน้ำหนักตัวก็ถือว่าสูงขึ้นมาครับเกินซูเปอร์ไลท์เวทด้วยพยายามจะออกโอ้โหมาเตะมาเตะคืนของหนักมาแล้วครับเสียงดังฟังชัดเลยครับเพราะว่านักชกทั้งคู่นี่รุ่นใหญ่ครับ
อืมนี่ครับวันนี้โอ้ท่านผู้กองรันสารคามนำเอาของดีเลยครับ ให้พี่น้องชาวจังหวัดมหาสารคามพื้นที่ใกล้เคียงแล้วก็แฟนๆทาง ทู โฟร์ ยู ช่อง ยี่สิบสี่ มานักชกสองคนนี้นี่เวลาไป ชกเมืองนอกนี่ค่าตัวหลายแสนนะครับบางไฟนี่เป็นล้านเลยครับโอ้วันนี้มาให้ชมกันสดๆเลยครับที่มหาสารคามของเราครับ
เอาละครับดูว่าเริ่มจะเห็นช่องแล้วนะครับกัปปิตันเจาะยางเข้าไปนี่โอ้โหชูเจริญทำท่าจะสะดุ้งนะครับแล้วก็เบียดเข้าไปจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นเลยครับชูเจริญก็มีแข้งขวานี่คอยโต้คืนนะครับเกมการชกนี่เริ่มจะเร้าใจตั้งแต่ยกแรกแล้วครับออส
นี่คือคู่เอกค่ำคืนนี้แล้วนะครับมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามครับอย่าลุกไปไหนเด็ดขาดครับของใหญ่ของหนักของแรงครับ แดงนี่นักสู้เจ้าถิ่นเลยนะครับมหาสารคามครับ หมดยกที่หนึ่งครับ
ทั้งโจเซฟจิตเมืองนนท์ยอดกตัญญูชออัจฉริยะครับวันนี้นี่มาผู้หลักผู้ใหญ่หลายท่านเลยครับรวมถึงท่านนายกพรชัยมุ่งเจริญพรด้วยครับ ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะครับมอบเงินร่วมงานการกุศลอีก หนึ่งแสนบาท พร้อมกับ ยกค่าตัวของต้มยำกุ้งครับค่าตัวของต้มยำกุ้งรวมถึงเอ็กซ์ต้าด้วยนะครับร่วมกิจกรรมการกุศลในวันนี้ด้วยครับขอบพระคุณครับผู้หลักผู้ใหญ่วันนี้โอ้โหหลายๆท่านเลยครับ
เอาละครับเริ่มยกที่สองมานะครับเดินขยับเข้าไปใกล้ๆเหมือนกันนะครับกัปปิตันรูปร่างช่วงชกเสียเปรียบก็จริงแต่เลือกออกนะครับเน้นทุกดอกนะครับโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางตั้งแต่ยกแรกครับโดนเข้าไปนี่หนึ่งชูเจริญนะครับทำท่าจะสะดุ้งเหมือนกันเอาดูครับชูเจริญก็มีศอกนี่คอยบวกครับ
อุ้ย ว่าดูออกกันแบบนี้แล้วไม่น่าจะครบห้ายกครับและทั้งคู่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับในเรื่องของการออกอาวุธแม่ไม้มวยไทยครับหนักแรงเอาขาชูเจริญครับพยายามจะเตะสูงสวนด้วยหมัดเฉียวไปเฉียวมาครับเอาละครับ
โอ้โหโอ้โหนี่ครับคู่เอกครับ มาเดี๋ยวต้องดูเลยครับดีกรีทั้งคู่นี่ถือว่ายอดมวยครับยอดมวยเอกในรุ่นใหญ่ของเมืองไทยเราตอนนี้ครับ
โอ้โหเรียกว่าแต่ละดอกนะครับกัปปิตันเน้นทุกดอกโดยเฉพาะลูกเตะเจาะยางทั้งซ้ายทั้งขวานี่ชูเจริญโดนเข้าไปนี่ทำท่าจะหันรีหันขวางไปเหมือนกันโอ้โหเจ็บนะครับไม่ใช่ไม่เจ็บต้นขานี่แดงเป็นปื้นไปหมดแล้วครับ
มายางยางจะมีปัญหาหรือเปล่าครับอ่าเตะมาเตะคืนครับต่อโอ้โดนหมัดไปเหมือนกันครับอ่าชกในบ้านครับไม่ยอมอยู่แล้วครับโอ้โหคู่นี้นี่ อ้าวชูเจริญขยับแหมหมัดแย็บซ้ายหน้าครับกัปปิตัน อ่าอย่ากระพริบตาครับเพราะดูแล้วมีมีสิทธิ์สูงเลยครับอ้าวใกล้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 ๆศอกมาไม่มาครับแทงเข่าเอาละครับขุนเข่าเมืองมหาเริ่มจะชกในเกมของตัวเองแล้วครับ
อ้าวนี่ครับโอ้โห มาอยู่นอกทำท่าจะเสียเปรียบครับชูเจริญครับมาแต่วงในมาพอจับได้ดูน่ากลัวเลยครับมาตอนนี้เป็นการสู้กันระหว่างนอกกับในแล้วครับ
แต่ว่าต้องเบียดต้องชนเข้าไปนะครับชูเจริญไปยืนคุยนี่โดนขาเข้าไปเยอะไม่ดีนะครับวงในเข่าอาชีพอยู่แล้วต้องปล้ำในให้ได้แต่ว่าไม่ได้ตีง่ายๆแน่นะครับกัปปิตันนี่คอยไล่แขนนี่นะครับมีแข้งโต้ตลอดเหมือนกันเอาเกมการชกในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สองไม่มีใครยอมใครทั้งหมัดทั้งศอกนี่แลกกันแบบใครดีใครอยู่แล้วครับมาถึงตอนนี้ครับ
มาของดีครับของดีครับที่ทุกท่านได้ดูฟรีครับทางหน้าจอช่อง True for You แล้วก็พี่น้องที่มหาสารคามแล้วก็ภาคอีสานครับ ชูเจริญในช่วงท้ายปลายยกหมดยกที่สองครับ
เราครับท่านผู้กองลันสารคามครับได้รับการสนับสนุนนะครับจากท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์ครับรวมโดยคุณปอเปียวกสินคุณเนชอโชคเจริญเก้าสิบแปดครับพร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์ของท่านพระอาจารย์สุริยันโคสะปัญโยนะครับพร้อมด้วยท่านพลตำรวจโทเจริญวิทย์ศรีวานิชครับท่านประธานในพิธีในวันนี้ครับโอ้ยตอนนี้ยกสามเกมเดือดแล้วครับพี่อาลี
เอาละครับยกนี้นี่ออกมาเดินเปิดเกมเต็มตัวแล้วนะครับชูเจริญโอ้โหมีหมัดมีแข้งนะครับนำไปก่อนดูว่ากัปปิตันเองก็จะมีลูกเตะเจาะยางแล้วก็แข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้แรงๆทั้งนั้นนะครับเกมแรกกันแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆครับออส
ของจริงมายกนี้เกมเปิดแล้วนะครับสองยกนี้ชูเจริญทำท่ากระโดกกระเดกเหมือนกันเพราะว่ามาโดนเตะขาแต่อย่าลืมนะครับชกในบ้านอาจจะมีพลังแฝงออกมาครับ
โอ้โหดูดูดูครับมาขุนเข่าเมืองมหานี่ครับ มาอ้าวตอนนี้ ยกสามครับโอ้โหสถานการณ์ดีมาหาแฟนแฟน เอฟ ซี ครับ เอฟ ซี ชูเจริญครับมาชี้แดง เอฟ ซี กัปปิตันบอกมาทีเด็ดทีเด็ดกัปปิตันแต่ว่าตอนนี้โอ้ดูไม่ออกเลยครับเอาวงในมาวงในชูเจริญ
เอาละครับทีมงานนี่บอกให้เดินเบียดปล้ำในอย่างเดียวแล้วครับชูเจริญมาดูว่ากัปปิตันก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับตีไม่ถนัดนี่กรรมการพงษ์พัฒน์ต้องแยกออกมาก่อนเบียดเข้าไปขยับเข้าไปโอ้ดูว่าจะเริ่มแรงขึ้นมาตามลำดับแล้วครับ
ว่าตอนนี้ชูเจริญบอกช้าไปหมดแล้วครับโอ้มาลากมาแทงเอาละครับตีมาไหนไหนเสียบตัวเดียวสวนด้วยหมัดครับเอาเอาแกว่งแกว่งครับโดนหมัดแกว่งครับ
โอ้ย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 มาตอนนี้มามาทีมาเป็นชุดเลยกัปปิตันแต่ว่าดูครับมาฟื้นแล้วฟื้นแล้วโอ้โหดูครับมาแกไปกาดตกนิดเดียวครับชูเจริญโอ้กำลังจับควบตีดีๆอยู่เลยครับพี่ลี
นี่แหละครับเรียกว่าเดินเบียดเดินปล้ำในนี่โอ้ทำได้ดีมาพลาดนะครับโดนหมัดออกอาการเมาให้เห็นแล้วครับชูเจริญเริ่มจะฟื้นแล้วนะครับเบียดเข้าไปออกแข้งโอ้โหเสียงเชียร์นี่แน่นจริงๆนะครับชูเจริญพอทำได้ ชกในทินแล้วครับกัปปิตันก็ไม่ยอมนะครับทั้งแข้งทั้งเข่านี้อัดโต้คืนตลอดครับ
อ่ะตอนนี้น่าจะฟื้นแล้วครับพี่ชูน่าจะฟื้นแล้วครับ โดนหมัดทำท่ามึนเมาไปเหมือนกันครับอ่ะเดินขยับอ่ะแข้งขวาขวาคืนไปขวามาครับว่านี่แหละครับมวยใหญ่มันซัดกันมันโอ้โยนหมัดหมัดเมาอีกแล้วครับ
โอ้โหนี่ครับมาจังหวะมากาดหล่นนิด <laughs> โอ้โหกำปั้นกัปปิตันมาเลยครับมาส่งสัญญาณไปหลายครั้งแล้วครับมาต้องรัดกุมนิดนึงครับขุนเข่าเมืองมหาวันนี้ชกในบ้านเพราะฉะนั้นโอ้กะโชว์กะฉายเต็มที่เลยพี่อาลี
ครับ เรียกว่ากองเชียร์นี่โอ้โหตึมเหมือนกันนะครับของชูเจริญเดินขยับเข้าไปออกแข้งดูกัปปิตันนี่โอ้โหหมัดขวานี่เรียกว่าโต้คืนสวยๆเอาแล้วครับแบบนี้นะครับ
สิบปีนะครับมาไกลที่ไหนเรียนเชิญครับ ศูนย์ สอง หก หก สอง หก ห้า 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 จากโตโยต้าเคมอเตอร์ครับเอาตามกันต่อเลยครับยกสี่
เอาละครับเริ่มยกที่สี่ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับชูเจริญเบียดเข้าไปสาดแข้งแล้วก็จับปล้ำในตีเข่าโอ้โหกัปปิตันนี่ ออกมาชกในเกมตั้งรับนะครับมีแข้งมีเข่าคอยบวกอยู่ตลอดกลับมาดูวงในครับเอาเบียดติดไหมโอ้โหแทงสายนำไปก่อนเริ่มจะแรงขึ้นมาเสียงเชียร์ก็มาอีกแล้วนะครับโอ้ยเอาเลยครับจับได้ตีเอาตีเข้าไปโอ้โหต้องโต้นะครับ
อ่ะวงในแน่นอนครับว่าชูเจริญควบได้ครับแต่ว่าต้องติดตัวครับอ่ะกับกัปปิตันหมัดโดนไม่โดนเอาละครับขึ้นคอได้ยัดมาครับว่าอ้าวยัดได้ไหมแทงได้ไหมตีได้ไหมตีโอ้ดูล็อกแม่ล็อกอยู่เลยครับ
โอ้โอ้โอ้นี่ครับมาคู่นี้มาถึงตอนนี้ครับยกสี่ยกชี้ชะตาครับมานอกกับในใครจะโชว์ผลงานดีกว่ากันวงในมาคั่วไปชูเจริญ อืมอ่านี่ครับกรรมการพงษ์พัฒน์บอกแยกก่อนแยกก่อนครับมาตอนนี้เปิดโอกาสมาสู้กันต่อกลางเวทีครับมา
โอ้โหยกนี้ออกมาเร่งเลยนะครับชูเจริญเบียดปล้ำในอย่างเดียวถึงตัวตลอดแล้วก็เริ่มจะเด้งตีได้สวยๆกัปปิตันก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้โอ้ยเกมการชกนี่ถือว่ายังเบียดกันจริงๆเลยครับมวยคู่นี้
โอ้สุดมันครับนี่แหละครับการประกบคู่มวยของทีมงานเพชรยินดีมันต้องแบบนี้ครับมองไม่ออกบอกไม่ถูกหมัดไปก่อนเอามาพออยู่ไหนเอาหัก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 ล้มลงไปครับ
โอ้โหดูดูดูครับ มาตอนนี้อือหืออ้าวชูเจริญครับมาต้องเดินเร็วขึ้นเดินเร็วขึ้นแล้วก็ทำได้ดีด้วยอือหือแต่ว่ากัปปิตันครับแม่นายแกก็มีแก้มีการมีโต้ตลอดเหมือนกันครับตอนนี้
โอ้โหไม่ยอมให้ตีง่ายๆนะครับมีลูกไล่แขนโอ้ ชูเจริญกระโดดเข่าลอยไปหมัดมาอีกแล้วนะครับชูเจริญเอาก็มีศอกบวกด้วยเอาวงในมาดูกันที่วงในเริ่มจะตีโอ้โหพอทำได้นี่เสียงเชียร์ดังจริงๆนะครับชูเจริญกัปปิตันก็ไม่ยอมนะครับโต้คืนทุกเม็ดเหมือนกัน
อ่ะเร่งเต็มที่เหมือนกันครับช่วงท้ายปลายยกที่สี่แข้งขวาไปครับกัปปิตันตั้งป้อมเอ้าแข้งมาชูเจริญแข้งขวาคืนไปครับของกัปปิตันว่านี่แหละครับคู่มวยใหญ่ที่ดีที่สุดอีกคู่หนึ่งครับ
โอ้โหนี่ครับมาระดับค่าตัวเงินหลายแสนด้วยกันทั้งคู่โอ้ยนี่ครับโอ้ตอนนี้สถานการณ์ยังคู่ขี้อยู่เลยครับอ้าวมาชูเจริญเจ้าบ้านเดินเบียดติดเข้าไปขวามาคืนคนละแข้งเลยครับ
โอ้โหดูนะครับในช่วงปลายยกนี่กัปปิตันมาชกตั้งรับแล้วก็ออกแข้งคอยสกัดเอาไว้ชูเจริญพยายามจะเบียดจะชนปล้ำในตีเข่าโอ้ยดูนะครับโอ้โหลูกนี้นี่หลบไม่พ้นนี่อะไรจะเกิดขึ้นล่ะครับเบียดเข้าไปเริ่มจะเดินบ้างเอาไม่ยอมแล้วนะครับโอ้ยมันจริงๆนะครับมวยคู่นี้พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยก
จับพร้อมด้วยโสมโอทีครับโสมโอทีดีเพราะมีซิงค์วิตามิน บี และโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทโดยคุณพิชัยกิจอิทธิขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับมาตามกันต่อยกสุดท้ายนะครับสถานการณ์นี้ถือว่าชิงดำไกลๆเลยนะครับชูเจริญเดินตั้งแต่ต้นยกเลยมาดูว่ากัปปิตันชกในเกมตั้งรับเอาชูเจริญเสียงเชียร์นี่ดังเหลือเกินนะครับมีแข้งขวาแล้วก็ปล้ำใน เอากัปปิตันก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็ตีสู้ครับ
เชื่อว่าคู่นี้ไม่ได้จบแค่ภาคเดียวแน่นอนครับเพราะว่าทั้งชูเจริญแล้วก็กัปปิตันนี่เป็นนักชกที่หาตัวจับยากครับน่าจะเกิดไฟที่สองขึ้นครับอ้าวชูเจริญเดินมาอ่ะตีได้ไหมยกมาเสียบมาแทงคืนนี่ครับหมัดมาคืนด้วยซ้ายครับ
โอ้โอ้โหดูครับมาตอนนี้ยังลุ้นระทึกกันอยู่เลยครับนี่แหละครับมามวยเอกเขาชกกันแบบนี้ครับดูครับ โอ้โหดูว่าเอ้าแต่ว่าตอนนี้เวลายังเหลืออีกสองนาทีแต่ว่าดูฝ่ายแดงครับก็มั่นใจครับทีมงานของชูเจริญส่วนที่มุมน้ำเงินก็บอกมามั่นใจเหมือนกันครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาหนักใจสามท่านกรรมการให้คะแนนด้านล่างครับ
เอาละครับแลกกันสนุกเหลือเกินแล้วครับมวยคู่นี้ แต่ว่าตอนนี้นี่ดูว่าต่างฝ่ายต่างมั่นใจนะครับไม่ยอมก็ทำด้วยกันน้ำเงินก็มั่นใจฝ่ายแดงก็มั่นใจเดี๋ยวก็รู้นะครับว่าใครจะคิดผิดคิดถูกครับ
อ่ะเหลืออีกหนึ่งนาทีกับสามสิบวินะครับยกสุดท้ายครับกรรมการให้คะแนนด้านล่างสามท่านนะครับกรรมการอารันนุชกลางธงชัยทองเสวกและก็ปรวัตรแขกสินธรครับ ว่าทั้งคู่ก็มั่นใจครับและก็ไม่มีใครตำหนิแล้วนะครับแม้ว่าในช่วงท้ายๆจะไม่ออกอาวุธกันนะครับเพราะว่าสู้กันมาโอ้นี่บรรยากาศครับดูบรรยากาศครับที่เวทีมวยชั่วคราววัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคามครับตอนนี้ที่ยืนแทบไม่มีแล้วครับพี่บอล
โอ้โหนี่ครับมา ชูเจริญครับมาคุณปอเปียวกสินคุณปอเปียวกสินบอกมามีรางวัลพิเศษให้นะครับถ้าชูเจริญชนะมีอัดฉีดไหมห้าหมื่นบาทโอ้เดี๋ยวต้องดูครับมาดูดูครับ โอ้โหนี่ครับมากรรม การพงพัฒน์ว่องไวบอกเอาแกะแกะแยกก่อนโอ้โหตอนนี้คู่ขี้ดีเหลือเกินครับพี่อาลี
สถานการณ์ยังถือว่าคู่ขี้นะครับปลายยกสุดท้ายแล้วนะครับต่างฝ่ายต่างมั่นใจ ดูว่าจะมีกันอีกชุดหรือเปล่านะครับในช่วงปลายยก ขยับเข้าไปโอ้โห เอาดูว่ากัปปิตัน ชกในเกมตั้งรับนี่นะครับแลกกันไม่มีใครยอมใครจริงๆ
โอ้โหนี่ครับมาเหลือประมาณยี่สิบวิครับตอนนี้อืมเอาเดี๋ยวต้องดูครับนี่ครับมั่นใจทั้งคู่เลยครับโอ้โหชูเจริญก็ชูกำปั้นมั่นใจกัปปิตันก็บอกว่าผมก็มั่นใจครับ โอ้โห ดูครับดูครับคู่นี้ มีอัดฉีดพิเศษมาทั้งคู่แล้วครับ ว่านี่ครับอืมอ่ะเดี๋ยวต้องดู นี่คุณปอเปียวกสินอัดฉีดเจ้าชูเจริญมาครับ ห้าหมื่น บาทเดี๋ยวต้องดูนะครับจะได้หรือไม่ได้แต่ว่าตอนนี้หมดยกสุดท้ายแล้วครับโอ้โหสุดมันจริงๆครับคู่เอกนำรายการของเราค่ำคืนวันนี้ครับ ศึกมวยมันสนั่นเมืองมหาสารคามของเราครับ โอ้โหดูครับนี่ฝ่ายน้ำเงินมีพี่เติ้ล มนัสบุญจำนงครับฮีโร่เหรียญทองแล้วก็เหรียญเงินโอลิมปิกสองสมัย นี่ครับโอ้โหวันนี้กัปปิตันครับกัปปิตันเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับโอ้โหเฉือนหวิวเลยครับแหมภาคต่อไปเดี๋ยว